ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีกันย์นะคะ ตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้ เป็นอย่างไรการงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีกันย์นะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีกันย์นะคะ ตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคมนี้ เป็นอย่างไรการงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีกันย์นะคะ ชาวราศีกันย์ได้ไพ่เดอะมูน ได้ไพ่10ไม้เท้า ได้ไพ่8ไม้เท้า ชาวราศีกันย์หน้าที่การงานธุรกิจการสูญเสียบางสิ่งบางอย่าง หรือมีการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง ท่านต้องเปลี่ยนพลังงานใหม่นะคะ ชาวราศีกันย์ต้องเปลี่ยนพลังงานใหม่ ต้องเปลี่ยนจากพลังงานที่มันรู้สึกเศร้าหมองผิดหวังนะคะ ความเศร้าหมองความผิดหวังความเสียใจความเศร้าโศกใดๆก็ตามในหน้าอะไรก็ตามที่มันสูญเสียไปมันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ ชาวราศีกันย์ไม่อยากให้ท่านไปยึดติดกับสิ่งที่ท่านสูญเสียไปบางคนสูญเสียหน้าที่การงานธุรกิจ สูญเสียคนรักครอบครัวหรืออะไรทรัพย์สินต่างๆบ้านรถอะไรพวกเนี้ยที่ท่านสูญเสียไปไม่อยากให้ท่านไปยึดติดไม่อยากให้ท่านไปเศร้าหมองท่านต้องเปลี่ยนพลังงานจากที่ท่านจะเอาพลังงานไปใส่กับความรู้สึกที่ว่าเสียใจเศร้าเสียดายไม่มีความสุขท่านต้องเปลี่ยนพลังงานนั้นใหม่นะต้องพลิกพลังงานนั้นใหม่ขึ้นมาเป็นโอเคถ้าฉันสูญเสียไปฉันก็มีโอกาสที่จะได้มาใหม่เหมือนกันท่านต้องคิดแบบนี้นะคะชาวราศีกันย์ในหน้าที่การงานหรือธุรกิจหรือแม้แต่เงิน อะไรก็ตาม การสูญเสียครั้งนี้ถ้าท่านเปลี่ยนพลังงานได้เร็วนะคะ นะมันจะมีสิ่ง พูดง่ายๆมันจะมีสิ่งที่เข้ามาตอบแทนท่านยิ่งใหญ่ด้วย ความยิ่งใหญ่นะคะภาระหน้าที่อันหนัก การเงินความร่ำรวยอันมากๆรอท่านอยู่นะคะชาวราศีกันย์ แต่ท่านต้องเปลี่ยนพลังงานตัวเองให้ได้ก่อน นะคะสำคัญที่สุดพลังงานในตัวของท่านนะคะหลายคนคือถ้ามันควบคุมไม่ได้แล้วมันสูญเสียไปแล้ว เราทำได้แค่ว่าปล่อยวาง ปล่อยวางนะคะ คือคำว่าปล่อยวางเข้าใจว่ามันทำยากเราทำได้แค่ว่าต้องทำใจอะไรมันจะเกิดขึ้นก็ต้องเกิดไปนะคะ ถ้ามันอยู่ในช่วงที่ เขาเรียกอะไร ฉุดยื้อกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยถ้าท่านรู้สึกว่าท่านเหนื่อยเต็มที่แล้วท่านไม่ไหวปล่อยมันไปซะปล่อยมันไปซะมันจะมีสิ่งใหม่เข้ามาทดแทน ยิ่งใหญ่กว่าเดิมแน่นอนนะคะสูญเสียไปแค่ไหนจะกลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมแน่นอนชาวราศีกันย์นะคะไม่รู้ว่าท่านจะโดนสูญเสียอะไรบางคนสูญเสียหน้าที่การงานตรงนี้สูญเสียธุรกิจตรงนี้ท่านจะได้หน้าที่การงานที่ตำแหน่งที่ใหญ่โตเงินเดือนที่เยอะขึ้น หรือบางคนสูญเสียที่เป็นธุรกิจขนาดนี้ไปท่านจะได้ธุรกิจที่ใหญ่ ใหญ่กว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ความยิ่งใหญ่มันจะมาพร้อมกับภาระหน้าที่อันหนักหน่วงเช่นกัน นะคะยิ่งใหญ่ทางการงานทางธุรกิจธุรกิจมีโอกาสขยับขยายหน้าที่ก็มีโอกาสได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเหมือนกันนะคะ บางคนคาดหวังสิ่งนี้ คาดหวังตำแหน่งงานนี้คาดหวังรายได้นี้แต่ปรากฏว่าผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บริหารเขากลับให้คนอื่นเขากลับให้คนอื่น แต่คุณหารู้ไหมว่าเขาอาจเอาตำแหน่งที่คุณไม่ได้ถามคุณไม่คาดหวังเขาอาจจะเอาตำแหน่งที่คุณไม่ได้คาดหวังไว้ให้คุณก็ได้ นะคะ คุณอาจจะไม่รู้หรือบางคนสูญเสียสิ่งนี้ไปคุณคิดว่าสูญเสียเยอะแต่คุณหารู้ไหมว่าอนาคตต่อไปมันจะมีสิ่งใหม่เดินทางเข้ามาทดแทนหนักกว่าเดิมใหญ่กว่าเดิม นะคะการเงินเหมือนกันถ้าใครสูญเสียการเงินไป สิ่งที่จะเข้ามาทดแทนมีโอกาสร่ำรวยมากถึงขั้นเศรษฐีถึงขั้นเศรษฐีท่านมีโอกาสเจริญเติบโตรุ่งเรืองขึ้นไป ในธุรกิจหน้าที่การงานนะคะแต่ท่านต้องปล่อยวางสิ่งเก่าๆที่เป็นทุกข์ ให้ได้ก่อนนะคะชาวราศีกันย์ สำคัญที่สุด นะคะต้องปล่อยวางให้ได้ก่อน ท่านมีโอกาสได้บ้านได้รถนะถ้าใครก็ตามที่มีความคาดหวังว่าอยากซื้อบ้านอยากซื้อรถมีโอกาส มีโอกาสได้เป็นโอกาสที่ดีเป็นโอกาสที่เหมาะทั้งนี้ทั้งนั้นดูกำลังทรัพย์ของท่านให้ดี ใช้จ่ายตามความเหมาะสมตามกำลังทรัพย์นะคะบางคนท่านมีภาระเยอะอยู่ท่านจะไปผ่อนรถราคาแพงๆหรูๆอะไรเงี้ย ก็ไม่แนะนำเอาที่มันสามารถใช้ได้แล้วมันก็ไม่ได้เก่าเกินไปหรือไม่ได้หรูหราเกินไป เอาเน้นเรื่องการใช้งานเป็นหลักนะคะอย่าเอาความโก้หรูอนาคตท่านมีโอกาสได้ ใช้ของที่เป็นแบรนด์เนมของที่มันโก้หรูรวยดูดีมีดูไฮโซมีโอกาสชาวราศีกันย์ มีโอกาสนะคะแต่ท่านต้องปล่อยพลังงานลบๆออกไปก่อนแล้วก็เปลี่ยนเป็นพลังงานบวกๆเรื่องอะไรก็ตามที่ท่านสูญเสียไปความเศร้าหมองอะไรก็ตามต้องปล่อยมันไปนะคะชาวราศีกันย์สิ่งใหม่จะเข้ามาทดแทนเยอะมากยิ่งใหญ่มากนะคะพร้อมกับภาระหน้าที่อันยิ่งใหญ่สิ่งที่ได้ตอบรับตอบแทนกลับมาผลกำไรผลตอบแทนก็ยิ่งใหญ่เช่นกันนะคะอันนี้ในหน้าที่การงานธุรกิจการเงินนะคะชาวราศีกันย์ ชาวราศีกันย์มีโอกาสเดินทางหรือบางสิ่งบางอย่างกำลังเดินทางมาหาท่าน บางคนธุรกิจการเงินสิ่งที่สูญเสียไปสิ่งใหม่กำลังจะเดินทางเข้ามาทดแทน นะคะเข้ามาทดแทนนะคะชาวราศีกันย์แต่ไม่รู้ว่าจะทดแทนอะไรยังไงนะคะบางคนสูญเสียหน้าที่การงานแต่อาจจะได้ธุรกิจกลับมาแทนบางคนสูญเสียเงินไปก้อนหนึ่งแต่คุณอาจจะได้พอคุณทำงานทำธุรกิจไปคุณอาจจะได้เงินก้อนใหม่เข้ามาแทนก็ได้ที่มันใหญ่กว่าเดิมเยอะกว่าเดิมที่คุณไม่คาดหวังไม่ได้นะเตรียมตัวรับภาระหนักภาระยิ่งใหญ่นะคะแล้วผลตอบแทนที่หนักที่ยิ่งใหญ่เช่นกันนะคะชาวราศีกันย์ต่อไปเข้าสู่เรื่องความรัก ความรักของชาวราศีกันย์นะคะ คือบางท่านบางคน นะคะก็ไม่แน่ใจว่าณตอนนี้ท่านรู้สึก อะไรกับคนเก่าหรือรู้สึกมีบางสิ่งบางอย่าง ที่มันทำให้ท่านรู้สึกผิดหวังในความรักหรือเปล่าหรือบางคนอาจจะมีถึงขั้นนะคะ ถึงขั้นเลิกลาหย่าร้างกันไปในเรื่องความรักท่านอย่าเศร้านานท่านอย่าเสียใจนาน นะคะเขาไม่ใช่คู่ของเราทำยังไงก็ไม่อยู่ดึงกันไว้ก็ยิ่งจะเป็นทุกข์ทรมานกันทั้งสองฝ่ายโดยเฉพาะตัวท่านเองท่านจะหาความสุขไม่ได้ นะคะในเรื่องความรักไม่ว่าคนที่คบกันเป็นแฟนหรือแต่งงานแล้วก็ตาม นะคะถ้าท่านไปฉุดไปยื้อไปดันทุลังกันไว้เนี่ย เครียดวิตกกังวลจิตตกประมาณนี้ค่ะไม่แนะนำตั้งสตินะคะถ้าใครผิดหวังเรื่องความรักชาวราศี กันย์ตั้งสติใหม่นะคะตั้งสติท่านต้องเปลี่ยนพลังงานที่ท่านรู้สึกเศร้าเสียใจมาเป็นพลังงานบวกความรักก็ต้องเปลี่ยนพลังงานผลัดเปลี่ยนพลังงานให้ได้เช่นกัน นะคะ คนดีๆกำลังจะเดินทางเข้ามาในชีวิตของท่าน ถ้าท่านสูญเสียใครไปคนใหม่จะเข้ามาทดแทนอันนี้เรื่องความรัก นะคะ ถ้ามันไม่ใช่ถึงเวลามันก็ต้องจบ นะคะ ท่านต้องคิดก่อนว่าชาวราศีกันย์ท่านพร้อมจะถ้ามันมีปัญหาอุปสรรคคู่ไหนที่มีปัญหาอุปสรรคไม่ว่าคบกันเป็นแฟนหรือแต่งงานแล้วก็ตาม ท่านต้องการไปต่อในความสัมพันธ์ไหมคู่ของท่านต้องการไปต่อในความสัมพันธ์ไหม ถ้าท่านอยากไปต่อในความสัมพันธ์ แต่ถ้าคู่ของท่านไม่อยากไป มันไม่เกิดประโยชน์ ท่านจะทุกข์ตรมทรมาน สร้างความทุกข์แสนสาหัสเรื่องความรักให้กับตัวเอง ต้องปล่อยไปถึงจะไม่เจ็บนะคะถึงเจ็บ เจ็บก็จะเก็บแค่ชั่วคราว มันจะไม่เรื้อรังนะคะ ความรักต้องปล่อยวางให้ได้นะคะ ถ้าคู่ไหนที่พร้อมที่จะไปด้วยกัน เขาคุณแต่ตอนนี้ถ้าคู่ของคุณนะคะ ไม่ว่าอยู่ในฐานะที่เป็นแฟนหรือแต่งงานแล้วก็ตามเนี่ย ถ้าอยู่ในฐานะที่เจอปัญหาอุปสรรคถาโถมเข้ามาในชีวิต แล้วเขายังอยากไปต่อกับคุณ คุณก็อยากไปต่อในความสัมพันธ์ ให้อดทน ให้อดทนนะคะประคับประคองผ่านช่วงที่มีปัญหาอุปสรรคไปให้ได้ คุณกับเขาต้องพร้อมนะต้องพร้อมที่จะเดินไปด้วยกันนะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่อยากไป เขาอยากไป คุณอยากไป แต่เขาไม่อยากไป มันต้องพร้อมกันทั้งสองทางนะคะ คุณถึงจะผ่านปัญหาอุปสรรคเรื่องความรักไปได้ ชาวราศีกันย์นะคะ แต่ถ้ามันไม่ใช่ถึงเวลามันก็จะจบเองนะคะ จบแล้วมันจะมีคนใหม่เดินทางเข้ามา คนนี้เขาจะมีหน้าที่การงานที่ค่อนข้างดี เงินดี รายได้ดี เขาจะมีความรับผิดชอบ นะคะ เขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เขากำลังจะเดินทางมา ถ้าคู่ไหนที่มีเหตุที่ต้องให้จบกันอ่ะ มันเหมือนกำลังจะผลัดเปลี่ยนคนนี้ออกไป แล้วกำลังมีคนที่ดีกว่าเดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณ คนโสดก็เช่นกันนะคะ คนโสดก็เช่นกัน แต่คนโสดก็ต้องระวัง มีโอกาสที่เจอคนไม่ดี ระวังคนถูก ระวังคนที่เข้ามาหลอกลวง หวังผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างจากเราก็มีนะคะ ไม่ต้องรีบชาวราศีกันย์ ไม่ต้องรีบร้อนในเรื่องความรัก คิดดีๆ ตัดสินใจดีๆ ใช้เวลาให้เยอะ เวลาจะพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ชาวราศีกัน ไม่ต้องรีบร้อนในความรัก ไม่ว่าท่านจะอายุมากถึงขั้น 40 45 50 ก็ไม่ต้องรีบร้อนค่ะ นะคะถ้าท่านไม่รู้จักรักตัวเอง แล้วท่านอยากจะไปรักคนอื่น แล้วก็เอาความรักไปผูกไว้คนอื่นนะท่านจะเป็นทุกข์ คือเหมือนลงทุนเรื่องความรักเสียเปล่าไปโดยไร้ประโยชน์ นะคะชาวราศีกันย์ถ้าท่านรู้สึกว่าจังหวะมันไม่ใช่ช่วงจังหวะมันไม่ใช่ มันไม่ได้เรื่องความรักท่านต้องเบรกท่านต้องเบรกเรื่องความรักแล้วท่านหันกลับมารักตัวเองเห็นคุณค่าตัวเองสร้างความสุขด้วยตัวเองแล้วท่านจะมีความสุขมากขึ้นนะคะชาวราศีกันย์ให้สังเกตคนรอบข้าง ไม่ว่าท่านไปทำงานหรือที่ไหนก็ตามนะถ้าใครเป็นคนโสดนะคุณจะเห็นบางคนมาอารมณ์ดีดีบางคนมาก็เศร้าเศร้าจากบ้านมาเจอกันที่ทำงาน มีสารพัดอารมณ์คนที่มีคู่เขาไม่ได้ว่าเขามีความสุขตลอดนะคะเขาไม่ได้มีความสุขวันนี้เขาอาจจะโอ้ยดูสดใสเปล่งปลั่งเพราะว่าเขาอาจจะมีความสุขกับแฟนเขาแต่อีกวันหนึ่งเขาอาจจะมาแบบโอ้ยหน้าหยิกหน้างอทำอะไรก็ไม่สบอารมณ์สักอย่างอะไรเงี้ยนะคะ เขาควรที่จะอิจฉาคุณคุณไม่ต้องไปอิจฉาเขา <laughs> นะคะถ้าคุณรักตัวเองคุณให้ความสุขตัวเองได้นะ คุณจะสังเกตเลยว่าไอ้คนที่มีคู่ในแต่ละวันที่มาทำงานร่วมกันเจอกันโอ้อารมณ์สารพัดที่จะเจอ น่าปวดหัวนะคะแต่คุณไม่มีคู่อุ๊ยฉันไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรตื่นขึ้นมาฉันก็อยากกินอะไรสิ่งที่ฉันอยากกินวันหยุดฉันอยากไปไหนฉันก็อยากไปในสิ่งที่ที่ฉันอยากไปอยากกินอะไรอยากทำอะไรหาความสุขกับตัวเองให้เต็มที่ หาพลังงานบวกๆใส่ตัวเองนะคะชาวราศีกันย์ปล่อยพลังงานลบๆออกไปสิ่งดีๆไม่ว่าหน้าที่การงานธุรกิจการเงินความรักรอท่านอยู่นะคะคลิปนี้อย่าลืมแบ่ง รายได้ถ้าคุณมีรายได้เยอะแบ่งไปทำบุญสม่ำเสมอนะคะทุกเดือนนะคะไม่จำเป็นทุกวันเดือนหนึ่งคุณอาจจะทำถ้าใครมีน้อยหน่อยก็สักทุกเดือนเดือนละ20ถ้าใครทำมากหน่อยก็เดือนละ100 300 500หรือเป็นพันก็แล้วแต่นะคะแนะนำทำบุญนะคะ เงินที่ได้มาต้องบริสุทธิ์ ให้กับผู้ที่ศีลบริสุทธิ์นะคะ <coughs> ขอโทษนะคะ การทำบุญแบบนี้มันจะอานิสงส์แรงมันจะส่งผลแรง นะคะถ้าใครที่อยากทำบุญในสิ่ง ที่มันให้ส่งผลอานิสงส์เร็วแล้วก็แรงผู้ให้บริสุทธิ์ผู้รับบริสุทธิ์ นะคะแล้วแต่ว่าท่านจะเลือกให้ยังไง นะคะ ไม่ได้หมายความว่า ท่านไม่สามารถที่จะ ทำบุญทำทานกับคนยากไร้ทำได้บุญเล็กๆน้อยๆสะสมไปเรื่อยสักวันมันก็เป็นก้อนใหญ่เหมือนกันแต่มันอาจจะเห็นผลช้าหน่อยถ้าอยากให้เห็นผลเร็ว ทำมีปัญหามีอุปสรรคมีวิกฤตอะไรในชีวิตถ้าอยากให้มันผ่านไปเร็วให้มันจบไปเร็วข้อกรรมใหญ่ๆอะไรต่างๆให้มัน ฟ้าเปิดเร็วๆ พยายามหาเงินที่ได้เงินบริสุทธิ์ ผู้ให้บริสุทธิ์ ผู้รับบริสุทธิ์ ผู้รับบริสุทธิ์หมายถึงว่าคนที่เขามีศีลมีธรรมจริงๆ เช่นพระอริยสงฆ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ครูบาอาจารย์ท่านไหนที่ท่านศรัทธานะคะ ที่ถ้าท่านคิดว่าท่านศีลบริสุทธิ์จริงๆนะคะ ทำบุญกับท่าน ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปทำบุญค่ะ เสิร์ชหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต มันมีเลขที่บัญชีท่าน มีวัดของท่าน เจ้าอาวาสวัดไหนอะไรยังไง ท่านแค่โอนเงินไปร่วมทำบุญเฉยๆ อนุโมทนาสาธุ แล้วก็โอนไปร่วมกับเขา แค่นั้นมันก็จะส่งผลให้ชีวิตท่านดีเร็วขึ้นนะคะ คลิปนี้ขอให้ชาวราศีกันย์ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ